อาลัมลองท่องภาคอิสานครับ แฟนแฟนเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ย ลาแฟนเอ้ยแฟน ลาเวลานี้ผมสำลานสิพาพวกพี่น้อง ไปท่องเที่ยวเมืองอีสาน ผมสำราญสิพาชม เอ๋ย ให้ทั่วถึงสู่เมืองบาน ยี่สิบจังหวัดนั่นเด้อท่านคืออีสานแผ่นดินใหญ่ สระบุรีเลี้ยวขวาไปคือประตูเปิดเขาอีสานเจ้าเอ้ยจื้อจำเฮ้ย เมืองโคราชบอกย้ำเมืองยิ่งเก่งเกินโต แม่ย่าโมเป็นหลักได้พระพิงเอ้ยขอพรทาน และเสียงแค้นหวานปันต่างอ้อย ไปฟังกันอยู่ขอนแก่น ทาดแก่นกาบคู่บ้านเชิญสุมทานเออทัศนา สารคามแม่นว่าป่าวายทัดใหญ่นาดูน หรือแวะฟังกองยาว อยู่ว่าเดอปีนาน ลับไปบงป่าเป็นลาน อยู่เลยเห็นตำนานสาเกตแค่ดอกเมืองใหญ่ พักผ่อนถึงพระลานชัยพระเจ้าใหญ่คู่บ้านสุขเทียมฟ้า ว่างดงาม และกาฬสินธุ์เขตกับน้ำดำใหญ่สายลำเปล่า เมืองโปงลางประวัติไดโนเสาร์ที่หมูเห่า เอ้ยเรือควรอู และไปสกลหาสู่ สาวผู้ไทยดอกลองบึง งานให้ป่าสาทถึงงามล้นเอ้ยแม่เลื่อนไผ่ แล้วพาไปกราบไหว้มหาธาตุเจดีย์ ธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์อยู่นครเอ้ยพนมนา ลาเบิงลำโขงขวางกัน เล่าไทยไว้คนฟัง ไหลเหือไฟคนอังส่องฟังขวาและซ้ายงามลำเอ้ยดอกสำแปงโอ้โอ้โอ้ย และเมืองทะเลภูเขา ดอกฝ่ายขาวจังแป่งพระธาตุใหญ่สีสองรัก สุดอีสานเมืองเลย เออ ย ต่อแดงอยู่เหนือพุ่น หนองบัวลำพู หลายคนยังบ่ทันคุณเป็นจังหวัดตั้งขึ้นใหม่ ฮอดย้ำจัดงานใหญ่นเรศวรบ่ได้ขามาลาเอเจ้าแผ่นดินอู้ ย ลามุกดาหาร มีของดีบ่สินชวนเที่ยวเราคือกัน อำนาจเจริญ กำลังโตเทียมทาน เอ ย หมู่เขานลายดาน ลับไปบึงบุญมองไฟล้านยโสธรที่ตางาน แต่งเมื่อวานแท้แท้เชิญไปแม่เออเที่ยวให้ถึงอุ้ย แล้วไปเทียนพรรษาคนสากันเปิงเปิง อุบลราชธานี ไปขอพรดีๆพ่อพระใส น้องคายผู้เน ทางอุดรมีแนวรุ่นไปดูกันจนกล้าเดือน เที่ยวงานทุ่งสีเมือง ชมของเก่าคนสาเปียงบ้านเชียงนั้นเออ จะไม่ลายอู้อู้ แล้วพาไปกราบไหว้ เจ้าพ่อพญาแล ชัยภูมิจังเลยไป ใส่สุรินทร์เอ้ยในเมืองสะอาง มีหลายแนวมาอ่าง บึงกาฬบุรีรัมย์ศรีสะเกษเขตอีสานบอกไว้ทั้งเหนือใต้เออ ให้เที่ยวกัน แสนลำพัน เออเออ เออ ฟอนมวนมวน ฟอนมวนมวนหมอแคน เอ ท่องภาคอ่ะ หมอแคนครับคุณจอนนี่ครับจากเมืองลาสเวกัส อเมริกาครับ เคยเล่าเคยเล่า พ่อกับหมอลำจากเมืองสร้างสุรินทร์ครับสำราญ บุญลาภอ้าวมาพอกันอยู่หมู่นี้พี่น้องอ่ะ เฮ้ยอ้าวอ้าว หางเครื่องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้เอวดีครับหมอแคนกันได เอวดีปะนี่ย้ำกินเขาสีดีปะไหนพี่น้องเอ้ยหมอแคนเฮา เอาเด้อผู้นี่ละพอเอาเด้อผู้นี่ละแม่เด้อมาแล้วพอมาแค้นเจ้าเล็งนาเล็งเจ้าเล็งหมอแค้นเจ้าเล็งเป่าเจ้าเป่าหมอแค้นเจ้าเป่านำเจ้านำหมอแค้นเจ้านำหมอสำราญกาเสกเราเสาเข้าใส่กันนนนานาละนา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 พี่หมอแค้นราคาเด็กมาแล้วเสียงแค่จันบ่ละงัดเด้อละแม่นก่อนสีนี่เราพวกเขามีแค่ออกกระจายครบแล้วแฟนพนันละพากันจะไว้หมอลำลูกหล่อแฟนพนันพากันจะไว้หมอแคนลูกหล่อการลำงานวาดีขนาลำท่าเขียนก่อนดนนานาละนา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 สัตทยอละไปก่อนเด็กแคนสัตทยอละไปก่อนเด็กแคนให้คนฟังได้ละแม่นลงทุกออกท่ามาฟ้อนซุ้มกินเหล้าพร้อมเมาฟัดใส่ซุ้มกินเหล้าพร้อมเมาฟัดใส่ลากอะไรน้ำเดือลากอะไรลืมผิดลากอะไรลืมผิดยิ้มท่าบ่ถอยสาวสาวน้อยยิกแม่แลดูสาวสาวน้อยยิกแม่แลดูพี่หมอแค่ละเป่าดีเอาให้หมอลำข้อเสียงดีลำหัวลำฟันนั่นเด้อละนั่นเด้อนั่นเด้อแม่หักคนเด้อละแม่ละหายเรื่องบ้านบ่เมื่อสาวสาวน้อยยิ้มใส่ใจดีสาวสาวน้อยยิ้มใส่ใจดีหมอแคนเบี้ยกำลังจะให้เป่าไปมีการเด็กการลำนี้ลำดีลำหัวลำฟันนั่นเด้อละนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นละนาละนาละนานานาฟันนั่นเด้อนั่นวงล้วนกูหวันล้วนก็ละล้วนก็ละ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 ก็ละล้วนก็ใส่กันคนคณะลาตั้งท่าฟังลำคนทบุญตั้งท่าฟังลำบางคนนี้บางแห่งพ่อบางคนฟ้อนลืมไปลืมนั่งลากาลิ้นแผงเหล่าท่าพรแห่งดีลิ้นแผงเหล่าท่าพันแห่งดีกินเหล้าฟอนให้กว่าตีกันผู้ใดมีทุกข์บ่มีนี่เพราะล่ะเกิดเป็นคนเด้อไม่บ่สู่มุ่งไปพัฒนาอนาคตข้างหน้าสิดีได้ซ้ำได้ฮะดีบ่ได้บ่มีดอกคนเฮาสมหมอลำดังเดียวกันนั้นก่อนลำนี้ลำดีเข้าใส่การลำนี้ละปรับปรุงเข้าใส่กาบเด้อพอบอนใดสิรวมมาเติมขอบ่ถอยกาบเด้อแม่ละสำล้านผู้น้อยเปิดบ่มีเศร้าอาจจะผมแต่งก่อนมีคานตีชะไมตัวผมเด้อพอตีชะไมตัวผมเด้อแม่ขอบคุณตัวหน้าแฟนผู้สุคนยาสิได้เรื่องง่ายผมไปยาสิได้เรื่องง่ายผมไปผมได้ทานสำราญคนเดิม สำราญคนเดิม บ่ลืม บ่ลืมพระคุณทานเอ้ย สวดสวดปรบมือให้หมอแคนนะพี่น้องคุณจอนนี่โอ้
ขอบคุณครับ
ฝรั่ง
ขอบใจหลายๆเด้อ